ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iamalizzz นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตเรื่องการจัดฟันนะคะ ยี <laughs> ก็ อืม ตอนนี้นะคะเราก็จัดได้ประมาณปีประมาณปีหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนแปดเดือนนะสักเออประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ในที่สุดนะคะเราก็จะต้องจะได้ถอดแล้วนะ ก็คือเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ใช่ไหม วันที่ สิบหก ก็จะได้ถอดแล้วนะคะ ก็เราก่อนที่จะถอดเนี่ยมันมีอัปเดตที่เรายังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนฟังเนาะ ก็คือเราได้ใส่ยางนะคะ เป็นยางดึงฟัน อันนี้นั่นเอง ก็เป็นเหมือนหนังยาง <laughs> ซึ่งเล็กๆ แบบเป็น เป็นอย่างนี้เห็นมันไม่เห็นอ่ะ จริงนะคะ เป็นหนังยางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวฟันสองข้างนะคะมันจะมีตะขออยู่เนาะ ก็ ทำมันนั้นมาได้ประมาณสามเดือนแล้ว ก็จะแบบ เวลาพูดก็จะแบบมัม มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องอ้าปากก็หูแบบอ้า <laughs> นั่นแหละทุกคน แล้วก็แบบดีใจมากที่จะได้ถอดแล้วนะทุกคนแบบอ่าในที่สุด แบบ แต่ว่าแบบคือเจ้เราใช่ปะคือมันมีเรื่องเล่านิดนึงก็คือเจ้เราบอกว่าเวลาเขาทำฟันแบบว่าเวลาถอด ไอ้เครื่องมือใช่ไหมมันจะแบบเป็นรอยอาจจะเป็นรอยกาวหรือว่าสีไม่สม่ำเสมอเขาก็จะต้องเจีย เราเป็นคนที่ไม่ชอบการเจียฟันเพราะมันแบบมันเสียฟันมากทุกคนแบบอันนี้บอกก่อนนะว่าไม่เป็นทุกคนนะอาจจะเป็นแค่เรา คนน่าจะคนส่วนน้อยที่เป็นด้วยแหละ ก็ จะได้เลยนะฟันจะตรงแล้ว <laughs> ดีใจ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เลยละกันตื่นเต้นมากทุกคนคือตื่นเต้นอะไรก็คืออยากแบบแบบรู้สึกว่าไม่ได้เห็นตัวเองแบบ อาไม่มีอะไรอยู่ในปากแล้วอ่ะมันจะรู้สึกยังไงเพราะว่าเกือบสองปีที่ ลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วอ่ะเออน่าจะรู้สึกแปลกๆเนาะก็ไปดูรีวิวมาอยู่ ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะที่สยามเลยบ๊ายบายเจอกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะทุกคนนี่ก็กำลังถอดเหล็กจัดฟันนั่นเอง คุณหมอคือแบบมันจะแบบรู้สึกกึกๆแล้วก็ออกมาเป็นแผงเลยทุกคนตอนแรกคิดว่าจะออกมาแบบทีละชิ้นทีละชิ้นแต่ว่า ออกมาเป็นแผงเลยทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยเนาะ ต่อมานะคะทุกคนเราก็มาพิมพ์ฟันกันค่ะ ก็ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเพื่อทำ retainer เนาะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ได้ ถอดเหล็กมาเรียบร้อยแล้วเนาะ คือแบบว่ามันรู้สึกแบบ ตอนที่คือที่เราดูวิดีโอไปแล้วเนาะก็คือที่ทุกคนเห็นเนาะ คือแบบตอนแรกคิดว่าแบบเขาจะการถอดก็คือการ คิดว่าจะถอดแบบทีละอันทีละอันแต่จริงๆคือแบบถอดทั้งแผงคือแบบก็ตกใจอยู่ทำไมถอดเร็วจัง แต่แล้วก็การ เหมือนที่คิดเลยตั้งแต่แรกก็คือจะมีการเจียฟันนั่นเองนะคะ ก็แบบเจียเพื่อไม่ให้เห็นรอยแบบรอยกาวที่เขาติดไว้เวลาเขาติดเครื่องมือโอ๊ยมีอะไรเขา เวลาที่เขาติดเครื่องมือใช่ไหมเขาก็ต้องมีแบบเหมือนกาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อติดมันจะได้ติดอยู่เนาะ ซึ่ง <laughs> มันก็ผ่านไปด้วยดีนะทุกคนคือแบบมีการยกมือขึ้นแบบหมอคะพอดีหายใจไม่ออกค่ะพอดีว่า แบบมีลมเข้าเข้าจมูกค่ะหายใจไม่ออกช่วยด้วยค่ะ <gasps> ก็รู้สึกเสียวฟันอยู่นิดนึงแต่ก็คือทนได้ไม่แย่ไม่แย่อย่างที่คิดนะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเสร็จแล้วก็พิมพ์ปากคือจะบอกว่าการพิมพ์ปากข้างบนนะทุกคนมันจะทรมานหน่อยเพราะด้วยความที่ มันต้องพิมพ์ฟันบนแล้วมันกดลิ้น ซึ่งมันแบบมันหายใจไม่ออกมันเหมือนจะอ้วกอะ เออนั่นแหละแต่ก็โอเคมันผ่านมาได้ดีคือทุกอย่างโอเคเลยแบบฟันล่างก็ไม่มีอะไรแต่แค่รู้สึกแบบอู้จะอ้วกแค่นั้นแหละตอนที่พิมพ์ปากแล้วก็แบบนี่น่าจะแบบครั้งที่สองที่เคยพิมพ์ปากด้วยแหละ ด้วยแหละก็ถ้าใครยังไม่ดูคลิปแรกนะคะที่เราเริ่มการจัดฟันนะคะก็ไป ไปดูได้นะคะกดข้างบนนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ด้วยแล้วก็ คือตอนนั้นก็คือพิมพ์ปากแล้วก็จำจำโมเมนต์นั้นไม่ได้แล้วตอนนี้ฟันอะ สวยแล้วนะ ก็แบบฟันเหลืองหน่อยแต่ก็แบบอาจจะไปฟอกฟันหรือว่าใช้จะลองใช้พวกยาสีฟันผลิตภัณฑ์อะไรอย่างอื่นช่วยดูก่อนถ้าเผื่อ ไม่ไม่ดีขึ้นจริงๆก็ค่อยไปอาจจะไปฟอกฟันหรือว่า ไม่รู้ว่าทำยังไงให้ฟันขาวขึ้นนะคะนอกจากการฟอกฟัน นั่นแหละก็ แล้วก็อ๋อใช่ รีเทนเนอร์นะคะทุกคน หลังจากที่เราพิมพ์ปากเราพิมพ์ปากเพื่อทำ รีเทนเนอร์นะคะ เราทำเป็นแบบใส่นั่นเองนะทุกคนเป็นอย่างนี้เลย เขาก็จะให้มาแบบสองอันอย่างนี้นะ ก็จริงๆแล้วคู่หนึ่ง ใช่หนึ่งคู่เนี่ย หกพัน บาทนะ แต่ว่า ทางโปรโมชั่นทางคลินิกเราเนี่ยทางโปรของเราเนี่ยเขาก็แถมให้อันหนึ่งก็คือ สามพัน บาทใช่ไหมเราก็ต้องจ่ายเพิ่มไปอีก สามพัน บาทนะคะก็จะได้มาเป็นอย่างนี้อันนี้คือไม่ใช่ของยี่ห้อ Invisalign นะทุกคน ก็คือจะเป็นยี่ห้อนี้นะคือมันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้น ก็จะมีความแตกต่างถ้าใครสนอยากอยากให้เรามารีวิวก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้สั่งของ Invisalign นะคะทุกคนเพราะว่า คือของ Invisalign มันต้องส่งแลบไปแบบของต่างประเทศแล้วก็รอประมาณแบบสองอาทิตย์อะไรอย่างงี้เนาะไม่แน่ใจสองสามอาทิตย์เกือบหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็รอไม่อยากรอนานเพราะว่าเดี๋ยวฟันเคลื่อนก่อนอะไรอย่างงี้ ก็เลยอันนี้ของแลบไทยนะคะเขาก็จะให้มากับกล่องอันนี้ วิธีใส่คือง่ายมากแต่วิธีการเอาออกก็คือ ข้างล่างมันรู้สึกแบบ ไม่รู้ดิมันเอาออกยากอะทุกคน แต่การใส่คือง่ายมากแล้วก็สะดวกจริงๆ คือใส่ไปแล้วก็ฟันก็จะใสแบบเห็นอย่างนี้เลยอะแต่ว่า โอเค เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูละกันนะ ก็คือแบบ การใส่ของรีเทนเนอร์ก็คือเข้าไปแล้วก็กดตรงกลางของฝั่งข้างบน ข้างล่างก็เหมือนกันเลย ตรงกลางก่อน แล้วก็ค่อยดันข้างๆสองอันอย่างนี้ แต่ส่วนเวลาเอาออกอะต้องดึงจากข้างในเกี่ยว เกี่ยวอย่างนี้ออกมา สองข้างก่อนแล้วค่อยดึงตรงกลางแล้วก็ ออกมาอย่างนี้ ห้ามแบบหรือว่างออะไรอย่างนี้เลย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหักง่าย คือค่อนข้างมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะประมาณนั้น ที่หมอบอกมาก็คือ อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนนอนกัดฟันเนาะ ซึ่ง เราก็เป็นหนึ่งในนั้น คือมันไม่แบบมันแล้วแต่บางทีในการกัดแบบบางวันก็ไม่กัดเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากเหตุอะไร อาจจะบางทีมันอาจจะเกิดจาก เอ่มบางคนอาจจะแบบใส่เหล็ก เพราะว่าตอนใส่เอาใส่แบบฟันเหล็กอะมันเรากัดฟันนอน คือมันไม่ใช่ทุกวันนะมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิด มันอาจจะแบบตอนจัดฟันแค่นั้นหรือเปล่า หรือว่า คือเขาก็บอกว่ามันจากความเครียดหรือว่าทำงานเยอะทำงานหนักอะไรเงี้ย ความเครียดอะไรเงี้ย มันก็ส่งผลให้การแบบถึงการนอนกัดฟันนะ แต่เราของเรายังไม่รู้เลยว่าแบบมันนอนกัดฟันเพราะอะไรเนาะ เออ มาใส่ให้ดูเลยละกัน ก็อันนี้ฟันข้างบนนะคะ มันก็จะมีฟันกระต่าย ง่ายๆก็คือฟันใหญ่กว่าข้างล่าง คือมันก็ไม่ได้กระต่ายหรอก เอาค่อยมาใส่ข้างอย่างนี้ มันก็เกิดยังไง แค่นี้เลยเสร็จแล้วเออ ส่วนข้างล่างนะทุกคน ฟันก็จะเล็กๆ แล้วก็กดเข้าไป นะ อะ อะอะ เสร็จแล้วก็ <laughs> ง่ายมากอะคือแบบฟันก็จะเงาๆหน่อย แล้วก็เสร็จแล้วนะทุกคน อาจจะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ เยี่ยมเลยคือมันก็ช่วยกวาดล็อกฟันถ้าเผื่อ ไม่ไม่ใส่ดีก็ เริ่มนับหนึ่งใหม่อะไรอย่างนี้เนาะหมอก็ต้องมาแก้ต้องมาใส่เหล็กต้องมาทำอะไรอีกอย่างนี้ ซึ่งมันก็ เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะทุกคนก็ อย่าลืมใส่รีเทนเนอร์กันนะคะ ถ้าสำหรับใครที่จะไปจัดฟัน คือแน่นอนต้องใส่รีเทนเนอร์นะทุกคน ถ้าแบบจริงๆแล้วก็ตลอดชีวิตเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเขาพี่เขาพี่ที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าเอม มันอาจจะไม่ใช่แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนตอนแรกอะ อาจจะแค่แบบ คือใส่ไปใส่มา หก เดือนขึ้นไป หนึ่ง ปีเป็นต้นไปเนี่ย ก็อาจจะลดเวลาใส่น้อยลงแค่นั้น แต่ก็ต้องยังใส่ แต่ก็ต้องใส่อยู่ ไม่งั้นฟันก็เคลื่อนอยู่ดีนะทุกคน นั่นแหละ อืมแล้วก็อันนี้คือถอดได้แค่ตอนกินข้าวกับแปรงฟันแค่นั้นนะทุกคน ตอนนอนจะเล่นกีฬาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังต้องใส่อยู่เหมือนเดิมเนาะ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกไปเลยคือ obsessed สุดๆค่ะ ฟัน ฟัน <laughs> สวยแล้วค่ะ คือเดี๋ยวจะขึ้นรูป before กับ after ให้ดูด้วยนะคะ ก็นี่เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการจัดฟันหรือว่าคำถามอย่างอื่นก็ comment down below นะคะ หรือว่า ดี เอ็ม reply story ใน Instagram หรือว่า คอมเมนต์ใน TikTok คลิปไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปตอบให้เนาะ ไม่ก็ถ้าเผื่อเยอะจริงๆ เหมือนเดิมเลยก็จะมาลง YouTube ให้ทุกคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย